สวัสดีค่ะ Songkhla 1 Station กับช่วงข่าวรอบวัน วันนี้อยู่กับดิฉันทัศมาหนุนอนันต์ ผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ และวันนี้นะคะ ดิฉันก็มีภาพบรรยากาศกิจกรรม ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการดำเนินการคัดเลือกนักเรียน และสถานศึกษา เพื่อเข้ารับรางวัลพระราชทานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หนึ่ง ในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกา นางสาวมยุรีเนตรศิลานนท์ และนางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั้งสองท่าน เข้าร่วมการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงาน ในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผ่านระบบ Zoom Meeting ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการบริหารงบประมาณ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อเร่งรัดการจัดสรรงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง หัวหน้าสำนักงานลูกเสือจังหวัดสงขลา เป็นประธานพิธีเปิดโครงการลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน เพื่อพัฒนาบุคลากรลูกเสือให้มีความรู้ และสามารถฝึกอบรมลูกเสือและแต่งตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาในสถานศึกษาได้ วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการซื้อโดยวิธีเฉพาะเจาะจง สำหรับซื้อครุภัณฑ์จำนวน สิบเอ็ด รายการ เพื่อให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางขวัญตาประสานสงฆ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ได้เดินทางไปโรงเรียนวัดบ้านกลาง เพื่อประเมินสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อมาเวลา เก้านาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุม ผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัดของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยกำหนดข้อตกลงร่วมกันระหว่างผู้บังคับบัญชาและผู้ใต้บังคับบัญชา โดยมีศึกษานิเทศของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและผู้อำนวยการโรงเรียนในสังกัด เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ผ่านระบบเว็บเอ็กซ์ ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกา นายประสิทธิ์หนูกุ้ง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง เป็นประธานการประชุมครูพละและคณะทำงานศูนย์กีฬาแหลมจากสงขลาเพื่อวางแผนและเตรียมงานในการสร้างศูนย์กีฬาแหลมจากสงขลา ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข่าวรอบวัน อย่าลืมติดตามข่าวรอบวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ดิฉันและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ สาระดีๆจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ